พี่นกใจดี ไม่เคยคิดหนี ห่างไกล รับรองเชื่อได้ หัวใจซื่อตรง
แพทย์สยาม
วันหนึ่ง พวกเราทั้งหมดจะ
แพทย์สยาม วัดสาลีโข ปากเกร็ด นนทบุรี ตุลาคม 25
นกมาแม่อาวรณ์ใจเราร้องรักมากมา
แอวลันปัดลันปัดลันปัด
ยุทธยาบางไทร
วันนี้ตลกทั้งวันเลย
ลงทุนสร้างมหาศาลเลยเนี่ย
จะไปไหนก็ไม่ได้ไปต้องมาห่วงกระปุกน้ำเกลือมึงเนี่ย
ได้ยินว่าราชันป่วย ก็เลยทำกับข้าวมาให้กินสักหน่อย เดี๋ยวจะขอเข้าไปเยี่ยม มาหา
มาหาใครคะ มาหาสมปองเหรอ สึกแล้วค่ะ
ไม่ใช่จ้ะ มาหาพี่ยาวจ้ะ
พี่ยาว แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยว มันไม่มี
เฮ้ย น้อย
น้อย
โอ้โหย
ใช่ไม่ได้
ก็ใช่น่ะสิ การศึกการสงครามทำแบบนี้ได้ยังไงเนี่ยฮะคำสั่งของพี่เจ้ากลับอ่อนแอมันมีความรักแบบนี้มัน
พี่เขาแท้ๆตัวเองก็ทำผิดพี่น้องเลย
นะ ตีแน่ แล้วที่ท่านทำเราท้องล่ะ ว่ายังไง
ค่ะ
พี่ก็เอาตัวไม่รอด ยังไม่รู้จะเคลียร์ยังไงกับแม่เขาเลยเนี่ย
เสด็จไม่ใช่พิษณุปากไฟ แต่มันคือไอ้สิงหนาถ
เสด็จแม่ ถ้าเราไม่มีหลักฐานหรือสิ่งยืนยัน
พระภิกษุ ผู้เจริญ ต้องขอยืนยันกับทุกคน องค์ราชบุตรปากไฟไม่ใช่ศัตรู คนที่ทำร้ายข้า ให้ได้รับบาดเจ็บก็คือพระอนุชาของข้าพเจ้าเอง
พระเจ้าอาคิดร้าย และวางแผนทุกสิ่งทุกอย่าง
ลุกขึ้นเถิดลูก
ถ้าเป็นเช่นนั้นพิษณุ เราต้องขอโทษท่านด้วย